เยอะ อ่านไม่ทัน สองพันห้า อย่าเล่น อย่าบิดเล่นนะคะ คนที่สนใจ แอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หก เก้า ห้า หก หก สี่ ค่ะ ตอนนี้ยอดยืนยันอยู่ที่ ห้าร้อย นะคะ ถ้าคนสนใจจริงๆ ช่วยแอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หก เก้า ห้า หก หก สี่ ค่ะ เพราะเวลาฝนไลฟ์ตอนนี้จะมีคน report ฝนค่ะ คนแกล้งฝนมีค่ะ แล้วฝนรู้สึกว่ามีลางสังหรณ์แล้วค่ะว่า ตอนนี้บัญชีนี้กำลังจะบิน ยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วยแอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หก เก้า ห้า หก หก สี่ ด้วยนะคะ เพื่อติดตามเป็นบัญชีถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ